บริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
พูดถึงถึงถึงเกมเกมวันนี้นะครับ
ท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์
ก็เกมวันนี้เป็นเป็นเกมที่สนุกนะครับได้เห็นบรรยากาศแฟนบอลที่ที่เตรียมพร้อมที่จะขึ้นไปสู่ระดับ T3 นะครับแล้วก็
นะครับในฐานะที่ท่านเคยมีประสบการณ์ในการทำทีมฟุตบอลมาก่อนนะครับวันนี้ก็ให้ คำแนะนำน้องๆนะครับที่
โดมเอฟซีเองก็จริงๆเตรียมเตรียมการ
มาทำทีมฟุตบอล
วางแผนอะไรมาดีหมดแล้วครับ
สานต่อ
แต่ว่า
และหลายๆทีมนะร้อยเอ็ดนะครับสิบกว่าทีม
ต้องชื่นชมว่าร้อยเอ็ดเขาก็เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเหมือนกัน
ที่พยายาม
แล้วก็บวกกับ
ที่จะนำทีมเข้าสู่ระบบอาชีพหลายปีที่ผ่านมานี้เราไม่มีบอลอาชีพมาเจ็ดปีนะครับเจ็ดฤดูกาลเต็มๆนะครับมีหลายทีมหลายท่าน
ของเราเองเสียสมาธิในช่วงช่วงต้นเกมทำให้เสียประตูก่อนนะครับเกมที่เราเตรียมมามันก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ แต่ว่าน้องๆก็ทำได้ดีครับ ถึงแม้ว่าผลสกอร์มันอาจจะดูดูห่างไปนะครับ
ขอชื่นชมนะทุกคนที่พยายาม
แต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งเกมที่เราจะกลับไปเล่นในบ้าน
ทำทีมฟุตบอลขึ้นมานะครับเพื่อเป้าหมายตรงนี้แหละครับที่เหมือน
นะครับตรงนั้นจริงๆแล้ว
พีบีทำได้ในวันนี้
ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เราอาจจะกลับไปชนะสามศูนย์แล้วก็
ทุกทีมยังเปิดกว้างนะปีนี้ที
สร้างปาฏิหาริย์ที่บ้านเราก็ได้ครับผม
ทีเอก็กำลังจะเปิดรับสมัครนะครับทีมต่างๆที่อยากจะทำทีมก็สามารถ
ครับผลผลงานของโดมเอฟซีในในในปีนี้ที่ที่ได้เลื่อนชั้นขึ้น
ยื่นใบสมัครได้
ก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ของทีมนะครับที่สนับสนุนทีมแล้วก็ด้วยด้วยเป้าหมายของเรานะครับ
นะครับแต่เราก็ต้องไต่เต้าออกมาจากทีเอเหมือนกับร้อยเอ็ดทีบีนี่แหละฮะไต่เต้าจากที
เราอยากให้ทีมกลับมาอยู่แล้วในในเราเราเคยอยู่มาอยู่แล้วนะครับ
เอมาที เอส นะครับภายในสองปีถ้าเราได้แชมป์ทั้งสองครั้งเราก็ขึ้น T3
แล้วก็ทีนี้มันก็สามารถยกระดับทีมให้ให้น้องๆได้มีประสบการณ์มากขึ้นนะครับ
นะครับ ทีบีทำ
แล้วก็บวกกับตอนนี้นโยบายเบื้องต้นก็ได้คุยกับทางผู้ใหญ่แล้วครับว่าจะเป็นน้องๆ
พยายามมาสี่ห้าปีนะจึงประสบความสำเร็จนะครับถึงได้แชมป์สองปีซ้อนถึงได้สิทธิ์เลื่อนชั้น
ศิษย์ ปัจจุบันที่อยู่ในทีมทีมมหาลัยอยู่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละทีมเป็นกำลังใจให้ครับ
นะครับเบื้องต้นครับผม
สิ่งที่คาดหวังในในปีหน้าของของ T3 ครับ
นะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ
ก็แน่นอนครับก็คงคงไม่ได้ขึ้นไปแล้วแบบ ไม่มีเป้าหมายอะไรเรายังมีเป้าหมายในการพัฒนาผู้เล่นอยู่แล้วนะครับเพื่อเพื่อที่จะให้น้องพัฒนาตัวเองเพื่อไประดับสูงมากกว่านี้นะครับแน่นอนเราก็ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ
เรายังความสุขยังไม่สุดนะอีกนัดสุดท้าย
ฝากถึงแฟนบอลด้านหน้าครับ ฝากไปเชียร์เยอะ
เดี๋ยวมาลุ้นโบนัสกัน
ก็ฝากให้กำลังใจน้องๆนะครับเรากลับไปเล่นในบ้านเราที่สนามมกรุงเทพนะครับวันวันที่เก้านะครับก็คิดว่า
เดี๋ยวไปดูเสื้อด้านหน้านะครับเสื้อเสื้อเรามีจำหน่ายด้านหน้า วันนี้ทางมาดาม
จะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่แม้ว่ามันจะมี
กับบอสใจดีอาจจะลดกระหน่ำอีกนะจะลดกระหน่ำนะวันนี้
โอกาสกลับมาไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรือต่างๆเราก็จะเล่นให้เต็มที่แล้วก็ประทับใจแฟนบอลครับผม
นะฮะจะลดกระหน่ำพิเศษราคาพิเศษเลย